ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อยเมื่อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชม ชุมชนหนองอุทัย ซึ่งปีนี้รู้สึกว่า ชุมชนหนองอุทัย หมอลำเดชาน้อยบ่เคยเห็นน้ำท่วมหลายคักป่านนี้ แต่ปีนี้น้ำท่วมหลายแห้ง ป้าทางนี้เพิ่นเฮ็ดจังไหนน้อนี่น้อเดี๋ยว ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อันนี้เฮ็ดขายบ่ครับนี่
อ๋อแจกค่ะพี่ เอาข้าวให้พี่เขาหน่อยชุดหนึ่ง
เอา เดี๋ยวเอาเลยนะครับให้โฆษณาเต็มที่เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงมั่ง
อันนั้นแม่แพรมาโปรโมทหน่อยจากทีมงาน
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
จากทีมงาน SCB สาขาเมืองศรีสะเกษแล้วก็ร้านหมาล่าเจมลี่แล้วก็บุญโฮมไก่สดนะคะวันนี้เรามาร่วมกัน
จากช่อง
ทำบุญข้าวคืนมาทำรีวิว
แจกข้าวกล่องใช่ไหมนี่
แจกข้าวกล่องผู้ประสบภัยค่ะเดี๋ยวจะไปแจกอีกที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะอันนี้เราก็รับขอเชิญรับนะคะนี่พี่มารับ
อ้าวหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์มาพอดีมาทำคลิปกับพอดี
ค่ะรับเลยค่ะ ค่ะ
หมอลำสิริพรบ่ได้อยู่ศาลากลางได้พี่น้องแต่ว่าได้กินก่อนหมู่
ได้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ
นะคะทุกคน
อันนี้เป็น
ค่ะพี่น้องเข้า
ค่ะ ปกติขายอะไรมั่งคะที่
ขายหม่าล่าค่ะร้านนี้
อ๋อจะขายอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทุกคนคะหลังจาก
ช่วยกัน
น้ำลงแล้วนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะหมาล่าชื่ออะไรเจมลี่
ค่ะเจมลี่ค่ะ
เจมลี่นะคะ ทุกคนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
หน้าเทศบาล2ถนนเทพา
ตอนนี้ก็
ยังได้รับความลำบากอยู่
แล้วก็
เดี๋ยวเราก็ลำบากอยู่นะคะ
ทีมสาวสวยจากธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาเมืองศรีสะเกษค่ะ
หลายจุดนะคะ ทุกคนค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้
คุณแพรคุณเก๋ แล้วก็อีกหลายๆท่านสมทบกันมาค่ะ
ครับ โอ้ยขอบคุณ
สมทบมาเยอะทั้งเพื่อนๆน้องๆพี่
ครับผม นี่ครับพี่น้องหมอลำเดชะน้อย
ๆบุญโฮมไก่สดอุทุมพรก็สนับสนุนไก่สนับสนุนไข่มา
เออฮะ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าสินมีคือเป็นตาแสบแท้
ผัดหมี่ค่ะเอาผัดหมี่ด้วยค่ะ
มีอร่อย
โอ้ยของมักเด้ผมหมอลำเดชะน้อยนี่ของมักได้ผัดมีนี่
อ้าว ค่ะค่ะผัดหมี่ให้พี่หน่อย
ทางสะพานขาวกระถ่วมคือกันอยู่ด้วยค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับหมอลำเดชะน้อยอยากให้
ซอยกันได้หลายคนค่ะ
พี่น้องได้เบิ่งได้ชมความเป็นจริง
อันนี้มัน
ชุมชนหนองอุทัยบ่เคยท่วมครับปานนี้
ขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่ามันลง
น้ำยังขึ้น
มันขึ้นมาค่ะมันขึ้นมาปกติ จากตรงนู้นอ่ะจาก เต็นท์ขาวอ่ะ
จากเต็นท์ขาว
ขึ้นมาเรื่อยๆเลยขึ้นมาเรื่อยๆเลยจนถึงตรงนี้
ยังขึ้นต่อเนื่อง
ขึ้นต่อเนื่องเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วพี่ก็ไปเอากระสอบทรายมาเพิ่ม ลงทรายเพิ่ม
แล้วกระสอบทรายเนี่ยเราได้มาจากไหนคะ
อ๋ออันนี้เราได้จากเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะ30กระสอบ
โอ้ขอบคุณ
เขาจะให้หลังละ15กระสอบ
มันบ่เพียงพอ
เราก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม
ซื้อ <laughs> มาเพิ่ม
ไม่เพราะเราคิดว่าน้ำมันไม่น่าจะขึ้นมาอีก
ครับผม
คือตอนแรกมันไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะพี่มันอยู่แค่ปิ่มๆตรงนั้น
โอ
คิดว่ามันจะพอทีนี้มันขึ้นมาเพิ่มเราก็เลยต้องกันไว้เราก็เพิ่ม
้ ครับ ครับ
ใช่
เพราะว่าหน่วยงานเปิดก็ต้องแจกหลายๆที่เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็ได้ตามเท่าที่ได้เราก็เอาตามสิทธิ์ของเรานั่นแหละ
ใช่
ครับ
เราก็ไปซื้อมาเพิ่มก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะ
ช่วยกันเนาะ
ค่ะถือว่าช่วยๆกัน
นี่ครับพี่น้อง
ของสิริพรขนาดเฮ็ดบ้านสูงหล่ะก็ยังบ่รอดดูนะคะอยู่สะพานขาวเฮ็ดบ้านสูงค่ะ
นี่
ผัดหมี่ค่ะพี่ผัดหมี่
เป็นประวัติศาสตร์พี่น้อง ถือว่าปีนี้เป็นประวัติศาสตร์อย่างมาก นี่ คุณแม่ของเฮาเพิ่นกำลังพายเรือ มาเอาเข้าไปกิน ถือว่าลำบากแห้งครับพี่น้องครับปีนี้ หมอลำเดชะน้อยให้มาเบิงชุมชนหนองอุทัยถือว่าน้ำท่วมหลาย น่าจะหลายกว่าทุกปี นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย แกแม่นคักแห้งครับผมสวัสดีครับนี่ก็ อันนี้ก็ยังทำธุรกิจกันอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยให้เบิ่งความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ ขายของตามกระแสน้ำท่วมคักๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องนี่ ทำธุรกิจทำมาค้าขายได้ยังได้รับความลำบากอย่างคักเลย ถือว่าน้ำปีนี้ ถือว่ามาหลายอีหลีพี่น้องชุมชนหนองอุทัยบ่เคยท่วมคักปานนี้แม่นบ่ เนาะบ่เคยท่วมคักปานนี้เนาะ ปีนี้จังไดจังมันก็ขึ้นสูงคักแท้ ปกติจะท่วมอยู่โซนพุ่นใด โซนทั้งลุ่มพุ่น ปีนี้ขึ้นมาอย่างฮอดจนฮอดโรงเรียนเทศบาลเลยนี่คือท่านผู้ชมเด้อ หมอลำเดชะน้อยให้เบิ่ง ขึ้นมาฮอดโรงเรียนเทศบาล2ขนาดเต้นนี่ เอาบ่ทันได้พี่น้อง เต็นท์ทางไอ้ชุมชนหรือว่าเทศบาลจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมากางไว้ให้เอาน้ำบ่ทันเลย น้ำขึ้นมาแห้ง เอาสู่พี่น้องครับสู่ซอยกัน ซอยกันคนละไม้คนละมือปลากระหลายหลายพี่น้อง เทิงปลาน้อยเทิงปลาใหญ่ เอาสู่ซอยกัน นี่ครับพี่น้องความเป็นจริงเพิ่นกำลังหากระสอบทรายมาวาง อันนี้เพิ่นกำลังหากระสอบทรายมาวางเป็นร้านก๊อป นางก๊อปปี้ร้านก๊อปปี้พี่น้องครับนี่ครับเพิ่นก็ได้รับความลำบากหากระสอบทราย มีการซื้อ ได้จกกระเป๋าเจ้าของสู่กันน้ำไว้พี่น้อง แต่ละคน ก็ดีใจน้ำทั้งนี้บ่มีรถบ่ได้แล่นผ่านคือเส้นทั้งชุมชนป่าม่วง เส้นเมืองอุบล เพิ่นกับตอนนี้ ถ้าตั้งแต่น้ำลงเพิ่นก็สิได้เปิดร้าน คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้ กำลังเก็บสิ่งเก็บของลำบากพี่น้องเพิ่นก็ได้ บ่ว่าสิเป็นร้านเสริมสวย เป็นร้านก๊อปปี้พี่น้อง เพิ่นก็ลำบากกันทุกคนพี่น้องโอ้ย เอากำลังใจซอยกันเนาะพี่น้องเนาะซอยกันกำลังใจซอยกัน หมอลำเดชาน้อยมาเห็นความลำบากพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คู่คน คันมีโอกาส หมอลำเดชาน้อยก็คงจะได้พาทีมงานมาเยี่ยมมาชมอีกเทื่อ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นมารับข้าวกล่อง
ไลฟ์สดเหรอ ทำอะไร
เป็นไงพี่พายเรือมาใช่ไหมเมื่อกี้นี่
โอ้ลูกของพี่อยู่คุ้มท่าเรือพอดีเพื่อนให้มาเอาไก่ฝอย5
เหรอ
ห่อ
5 ห่อ
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงไหนพุ่มนะ
<laughs> เอาเลยครับ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เอาไปช่วยกันคนละกล่องพอได้กินเนาะ นี่ครับพี่น้องครับหมอลำ
มันอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้อง
เดชาน้อยให้เบิ่งความเป็นจริงเพราะว่าเพิ่นบอกว่าน้ำยังขึ้นต่อเนื่องอยู่ พี่น้องก็เลยเตรียมความพร้อมไว้ เตรียมกระสอบทราย เพื่อป้องกันเนาะพี่น้องร้านอีเด้อพี่น้องเด้อบ่คิดว่าน้ำจะขึ้นมาฮอดสูงปานนี้ นี่ครับพี่น้องความเป็นจริง ที่ได้รับความลำบากกันพี่น้องโอ้ย ให้เบิ่ง อ้าวสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆนะครับนาน สู้ๆนะครับ ตอนนี้ป้องกันใครแน่ตาฟังนั่นนี่บ่มีรถแล่นผ่านเนาะ คำว่าสันน้ำมันสิกระเด็นแบบชุมชนปาม่วง โอ้โหสุดยอดเลยผมไปถ่ายคลิปอยู่หันเวลารถแล่นมาเนี่ยขั้นไหนเขาแล่นคอยกับใครแน่ขั้นไหนแล่นแห้งว่าสันงานเขาเลย เลยเข้าบ้านเลย นะ นี่ครับพี่น้อง ส่วนว่าร้าน ตรงกันข้ามกับร้านกิฟต์ช็อปเพิ่นค่ะเตรียมความพร้อมพี่น้อง ทางเทศบาลเพิ่นก็ ให้กระสอบทรายมาเพื่อป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่เพียงพอประชาชนจกกระเป๋าซื้อเองหายเอง ป้องกัน น้ำเอง เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หมอลำเดชะน้อยพ่อได้มีกำลังใจ สร้างคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมสู่ซอยกันเนาะเอากำลังใจซอยกันให้สุขภาพแข็งแรงคู่คู่คนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ